สวัสดีจ้าพี่น้อง ถ้าสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งซังเฮาเกลียดเฮานี่ พี่น้องอย่าไปใส่ใจเด้อจ้า มันบ่แม่นปัญหาของเฮา มันเป็นปัญหาของเพิ่นจ้ะ เป็นปัญหาของเขานะจ้ะ ถ้ามีไผจักคนหนึ่งซังเฮาเกลียดเฮาบ่ชอบเฮานั่นนะจ้ะ บ่ต้องไปสนใจจ้ะ มันบ่แม่นปัญหาของเฮา มันเป็นปัญหาของเพิ่นจ้ะ หน้าที่ของเฮาก็คือ มีความสุขกับตัวเอง รู้จักรักตัวเอง แล้วก็กินให้ได้ นอนให้หลับ กินให้แซ่บจ้ะ กินให้แซ่บ นอนให้หลับ มีความสุขในทุกๆมื้อ มีความสุขในทุกๆวันทุกเวลาจ้ะ ดึงจิตกลับมาจ้ะ ดึงจิตกลับมา ไผสิซังเฮาก็ซ่าง ไผสิว่าเฮาก็ซ่าง ให้เฮาดึงจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจเจ้าของ รู้โตอยู่กับปัจจุบันตลอดนะจ้ะ คนที่เพิ่นซังเฮา คนที่เพิ่นเกลียดเฮานั่นน่ะ มื้อมื้อหนึ่งนั่น เพิ่นบ่มีความสุขหรอกจ้ะ เพิ่นจะนึกถึงแต่เฮา <laughs> เพิ่นจะนึกถึงแต่เฮาว่า เพิ่นจะนึกถึงแต่เฮาก็นึกถึงแต่เฮา นึกซังเฮา นึกคิดบ่ดีกับเฮาน่ะจ้ะ จนเพิ่นลืมนึกไปว่า สิเฮ็ดให้ตัวเองดีขึ้นได้จั่งใดนะจ๊ะ สิเฮ็ดให้ตัวเองดีขึ้นได้จั่งใด สิพัฒนาตัวเองขึ้นได้จั่งใด อันนี้ก็คือคนที่เพิ่นซังเฮานะจ๊ะ จนเพิ่นซังเฮา เพิ่นเว้าพื้นเฮา เพิ่นนินทาเฮา จนเพิ่นลืมนึกถึงตัวเองว่า เพิ่นจะพัฒนาตัวเพิ่นเองได้จั่งใด เพิ่นจะดีขึ้นกว่าทุกมื้อนี้ได้จั่งใดนะจ๊ะ ดังนั้น เฮาบ่ต้องไปสนใจเด้อจ้ะ บ่ต้องไปสนใจคนที่เพิ่นบ่ฮักเฮา คนที่เพิ่นซังเฮา คนที่เพิ่นเกลียดเฮา ให้เฮาหันกลับมาฮักตัวเอง หน้าที่ของเฮาก็คือขอบคุณเจ้าของที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณเจ้าของ ที่ยังมีลมหายใจอยู่มาฮอดจนมื้อนี้นะจ๊ะ นั่นคือหน้าที่ของเฮา กินให้แซ่บ นอนให้หลับ มีความสุข ยิ้มให้ได้ รักษาชีวิตตัวเองให้รอดปลอดภัยจ้ะ อันนี้คือหน้าที่ของเฮาจ้ะ แล้วสมมุติว่าเฮาเป็นบุคคลธรรมดานะจ๊ะ เฮาเป็นคนธรรมดาเนาะ ถ้าสมมุติว่าเฮารู้สึกว่าบ่ชอบคนนี้ขึ้นมาล่ะ เฮาบ่ บ่ชอบคนคนนี้ขึ้นมา เฮาเกลียดคนคนนี้ขึ้นมา เฮาก็ดึงจิตเฮากลับมาหาเจ้าของจ้ะ ดึงจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจ เพราะธรรมดาของคนน่ะ ธรรมชาติของคนน่ะ มันมีอยู่แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ รักโลภโกรธหลงเนี่ยมันมีอยู่แล้วจ้ะ มีทุกคนนะจ๊ะ เพราะเฮายังบ่ได้เป็นพระอรหันต์ เฮามีทุกคนนะจ๊ะ รักชอบโกรธหลงนี่นะ ดังนั้น ถ้าเฮามีความรู้สึกว่า จิตเฮาคิดไป โอ้ เฮาบ่ต้องไปใส่ใจผู้ใดจะซังเฮา ผู้ใดจะว่าเฮา ผู้ใดจะ อ่า คิดบ่ดีกับเรามันเป็นหน้าที่ของเขาจ้ะ หน้าที่ของเราก็คืออยู่กับลมหายใจเจ้าของ อยู่กับสิ่งที่ดี คิดดีทำดีให้ได้จ้ะ เฮ็ดคิดดีทำดีให้ได้ แล้วก็ถ้าใจของเราแวบไปเกลียดคนอื่นล่ะ ไปซังคนอื่นล่ะ โอ๊ย แม่ใหญ่อันนี้ บ่มักเลย บ่ชอบเลย ให้ฟ้าวดึงจิตกลับมาจ้ะ อยู่กับฐานกายก็คือลมหายใจ อ่า สูดเข้าออกยาวๆเลยจ้ะ สูดลมหายใจเข้ายาวๆ สูดออกยาวๆ ให้มันลืมจ้ะ ให้มันลืม ให้มันลืมสิ่งที่เราบ่ชอบ สิ่งที่เราไปเห็นแล้วเราบ่ บ่พอใจนั่นน่ะจ้ะ ให้ลืม ให้หยุด มันจะหยุดได้ชั่วขณะนะคะ มันจะหยุดได้ชั่วขณะ แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆ เฮ็ดบ่อยๆ เราก็สามารถจะหยุดได้บ่อยๆ พอเราหยุดได้บ่อยๆ จิตใจเราก็จะเป็นคนที่มีเมตตากรุณาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น อันนี้ก็คือการสร้างบุญง่ายๆจ้ะ สร้างบุญง่ายๆก็คือหยุด หยุดคำคิดบ่ดี หยุดการกระทำที่บ่ดีจ้ะ อันนี้เรา เราสามารถเฮ็ดได้แล้วก็หยุดมันได้โดยให้อยู่กับลมหายใจอานาปานสตินั่นแหละที่เพิ่นว่านะจ๊ะ กลับเข้าสู่ฐานกายให้ได้เร็วที่สุดนะจ๊ะ เมื่อเรา เมื่อเรา อ่า กลับสู่ฐานกายได้เร็วที่สุดแล้ว เราก็จะกลายเป็นคนที่มีความทุกข์น้อย พอเรามีความทุกข์น้อย เราก็จะมีเวลาในการคิด ในการสร้างสรรค์ผลงาน ในการทำการทำงาน โดยความสงบ โดยความตั้งใจ โดยความมีสมาธิ เหตุการณ์งานสิ่งใด เราก็จะประสบความสำเร็จจ้ะ เราก็จะประกบประสบความสำเร็จ ดังนั้น อ่า Kru Jai ก็ขอฝากไว้นะจ๊ะ อันนี้ก็คือปฏิบัติมาจริงๆนะจ๊ะ ปฏิบัติมาอีหลีเลยจ้ะ ปฏิบัติมาก็คือพยายามดึงจิตให้ได้ ได้เร็วที่สุดนะจ๊ะ ดึง ดึงคำคิดที่บ่ดีกลับมาอยู่ในฐานกายให้ได้เร็วที่สุด ให้ได้บ่อยที่สุด อันนี้ก็คือเฮาสะสมบุญ สะสมเสบียงอาหาร สะสม สะสม อ่า คุณงามความดีให้จิตดวงนี้ เพื่อ เพื่อว่าเฮาจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี บ่ไปตกอบายภูมินะจ๊ะ ในเวลาที่ดวงจิตดวงนี้มันออกจากร่างนะจ๊ะ เพราะว่าคนทุกคนตายแน่นอนจ้ะ Kru Jai ก็ตาย หมู่เจ้าก็ตาย ทุกคนตายแน่นอน เดินไปสู่ความตายแน่นอน ดังนั้น แม้นเฮาคิดบ่ดีกับไผ เพิ่นก็ตายคือกัน เฮาก็ตายคือกัน ทุกอย่างเสมอภาคจ้ะ พี่น้องจ๋า ชีวิตนี้สั้นนักนะจ๊ะ อย่าไปมัวเสียเวลา อ่า พอเราสูดลมยาวเข้าออกยาวๆเข้าออกยาวๆได้แล้วนะจ๊ะ อันนั้นเพิ่นเอิ้นว่าอานาปานสตินั่นแหละ ที่เป็นคำภาษาธรรมะนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เฮา เฮาสูดลมเข้าสูดลมออกยาวๆยาวๆยาวๆเพื่อดึงจิตกลับมาอยู่ในฐานกาย คำว่าลมหายใจก็คือฐานกายอยู่ลมนะจ๊ะ อ่า มา มาเข้ามาหากายของเฮาบ่ส่งจิตออกนอก เฮาก็สามารถจะหยุดความคิดที่บ่ดี พอเฮาหยุดความคิดบ่ดี เฮาคิดบ่ดีแล้ว เฮาหยุดมันได้แล้ว การกระทำที่บ่ดี เฮาก็สามารถหยุดได้นำนะจ๊ะ ดังนั้น เป็นกำลังใจให้เจ้าของนำนะจ๊ะ ให้ตัว Kru Jai นำ เป็นกำลังใจให้พี่น้องนำนะจ๊ะว่า เฮาเกิดมาชาติหนึ่ง อย่าให้เสียชาติเกิด อย่าให้เสียเวลา อย่าให้เสีย อ่า ชาติเกิดว่าชาตินี้ได้โชคดีได้เกิดมาเป็นคนแล้ว ดังนั้น เตรียมตัวแล้วก็สะสมบุญให้ได้มากที่สุดเด้อจ้ะพี่น้อง Kru Jai ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่สุคนนะจ๊ะ เฮาเกิดมาเป็นคน ดีบ่ดีเฮารู้หมด แต่ถามว่าเฮาจะหยุดมันได้ ถ้าเฮามีสมาธิ มีสติ ถ้าเฮาบ่มีสติ เฮาก็หยุดมันบ่ได้ เฮาก็ พอเฮาคิดบ่ดี เฮาหยุดความคิดบ่ดีบ่ได้แล้ว เฮาก็จะเป็นการลงมือทำสิ่งที่บ่ดีต่อไปนะจ๊ะ ดังนั้น หยุดแค่คำคิด ถ้าคำคิดบ่ดี เฮาหยุดทันที หยุดทันทีแล้ว การกระทำที่บ่ดี เฮาก็บ่ทำนะจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ Kru Jai ก็ขอฝากคลิป พูดคุยสั้นๆนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของ เป็นกำลังใจให้พี่น้องได้เตรียมเสบียงบุญ เฮาจะหยุดความคิดที่บ่ดีได้จั่งใดนะจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอให้ทุกคนเจริญทั้งทางโลกและก็ทางธรรม ขอให้มีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงาน ตั้งความปรารถนาไว้เฮาจะไปนิพพาน ถ้าเฮาไปบ่ถึง จั่งเฮาปีนต้นไม้ เฮาไปบ่ถึง มันตกลงมาก็สิบ่อยู่จักมาพาดกิ่งพาดงาอยู่บ่นะจ๊ะ ถ้าเฮาหวังต่ำ เฮาก็ไปตกอบายภูมิ เฮาก็บ่มีกำลังใจที่จะเฮ็ด จะเฮ็ดดี จะทำดีนะจ๊ะ ดังนั้นหวังไว้ให้สูง หวังนิพพาน ถ้าเฮาไปบ่ถึงนิพพาน เฮาก็ยังตกลงมามันก็สิมาค้างกิ่งค้างงาอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ดังนั้น ตั้งใจจ้ะ ตั้งใจ ชีวิตเฮาผ่านมา เฮาบ่แม่นว่าเกิดมาบ่มีโรคหยังร่างกายแข็งแรง มันก็บ่แม่น เกิดมาตายเลยก็มี เกิดมาอายุยังหนุ่มยังแน่น พี่น้องจ๋า ชีวิตนี้สั้นนัก ชีวิตนี้แสนสั้น เฉพาะตัวเราเองกรรมของเรา กรรมที่เราไม่ได้ทำในชาตินี้ แต่ แน่นอนทุกชีวิตเกิดมา บ่ฮู้ว่าจักกี่ภพกี่ชาติ กองกระดูกเฮามากกว่าภูเขาเลากาทั่วโลกมากกว่าทะเลมหาสมุทรทั่วโลก ดังนั้นจิตดวงนี้มันสะสม สะสมทั้งความดีทั้งความบ่ดีมา ในเมื่อมาเกิดมาชาตินี้เฮารู้โต เฮารู้โตแล้ว ก็อย่าปล่อยเวลา ไปซังคนอื่น ไปคิดบ่ดีต่อผู้ใด อ่า พอเฮาสูดลมยาวเข้าออกยาวๆเข้าออกยาวๆได้แล้วนะจ๊ะ อันนั้นเพิ่นเอิ้นว่าอานาปานสตินั่นแหละ ที่เป็นคำภาษาธรรมะนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เฮา เฮาสูดลมเข้า สูดลมออกยาวๆยาวๆยาวๆเพื่อดึงจิตกลับมาอยู่ในฐานกาย คำว่าลมหายใจก็คือฐานกายอยู่ลมนะจ๊ะ อ่า มา มาเข้ามาหากายของเฮาบ่ส่งจิตออกนอก เฮาก็สามารถจะหยุดความคิดที่บ่ดี พอเฮาหยุดความคิดบ่ดี เฮาคิดบ่ดีแล้ว เฮาหยุดมันได้แล้ว การกระทำที่บ่ดี เฮาก็สามารถหยุดได้นำนะจ๊ะ ดังนั้น เป็นกำลังใจให้เจ้าของนำนะจ๊ะ ให้ตัว Kru Jai นำ เป็นกำลังใจให้พี่น้องนำนะจ๊ะว่า เฮาเกิดมาชาติหนึ่ง อย่าให้เสียชาติเกิด อย่าให้เสียเวลา อย่าให้เสีย อ่า ชาติเกิดว่าชาตินี้ได้โชคดีได้เกิดมาเป็นคนแล้ว ดังนั้น เตรียมตัวแล้วก็สะสม บุญให้ได้มากที่สุดเลยจ้ะพี่น้อง Kru Jai ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่สุคนนะจ๊ะ เฮาเกิดมาเป็นคน ดีบ่ดีเฮารู้หมด แต่ถามว่า เฮาจะหยุดมันได้ ถ้าเฮามีสมาธิ มีสติ ถ้าเฮาบ่มีสติ เฮาก็หยุดมันบ่ได้ เฮาก็ พอเฮาคิดบ่ดี เฮาหยุดความคิดบ่ดีบ่ได้แล้ว เฮาก็จะเป็นการลงมือทำสิ่งที่บ่ดี ต่อไปนะจ๊ะ ดังนั้น หยุดแค่คำคิด ถ้าคำคิดบ่ดี เฮาหยุดทันที หยุดทันทีแล้ว การกระทำที่บ่ดี เฮาก็บ่ทำนะจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ Kru Jai ก็ขอฝากคลิป พูดคุยสั้นๆนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของ เป็นกำลังใจให้พี่น้องได้เตรียมเสบียงบุญ เฮาจะหยุด คำคิดที่บ่ดีได้จั่งใดนะจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอให้ทุกคนเจริญทั้งทางโลกและก็ทางธรรม ขอให้มีความสุขความเจริญ ในชีวิตหน้าที่การงาน ตั้งความปรารถนาไว้เฮาจะไปนิพพาน ถ้าเฮาไปบ่ถึง จั่งเฮาปีนต้นไม้ เฮาไปบ่ถึง มันตกลงมาก็สิบ่อยู่จักมาผาดกิ่งผาดงาอยู่บ่นะจ๊ะ ถ้าเฮาหวังต่ำ เฮาก็ไปตกอบายภูมิ เฮาก็บ่มีกำลังใจที่จะเฮ็ด จะเฮ็ดดี จะทำดีนะจ๊ะ ดังนั้นหวังไว้ให้สูง หวังนิพพาน ถ้าเฮาไปบ่ถึงนิพพาน เฮาก็ยัง ตกลงมามันก็สิมาค้างกิ่งค้างงาอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ดังนั้น ตั้งใจจ้ะ ตั้งใจ ชีวิตเฮาผ่านมา เฮาบ่แม่นว่าเกิดมาบ่มีโรคหยังร่างกายแข็งแรงมันก็บ่แม่น เกิดมาตายเลยก็มี เกิดมาอายุยังหนุ่มยังแน่น ประมาทในชีวิต ถ้าเฮาเจ็บป่วย เฮาจะให้กำลังใจเจ้าของได้จั่งใด เฮาก็มีความรู้สึกว่าเออขอบคุณที่เจ็บป่วย เฮาจะได้บ่ประมาทในการใช้ชีวิต เฮาจะได้บ่ประมาทในการใช้เวลาถิ่มไปมื้อๆจ้ะ อย่างน้อยตื่นขึ้นมาคิดดีทำดีสวดมนต์ไหว้พระ เฮาก็จะมีความรู้สึกว่าเออมื้อนี้เฮาได้บุญแล้ว มื้อนี้เฮาคิดดีแล้ว มันก็จะเป็นพลัง พลังในการต่อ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 บุญไปนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ขอให้ทุกคนเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม มีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงาน บุญรักษาพระคุ้มครองทุกคนนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ